ถ้าคนไหนมาแถวๆนี้หลายๆปีรู้จักป้าหมด
ครับ
ก็หันหน้าใส่กล้องสิคะลูกสาว
<laughs> ไม่ต้องอายเลยครับ
คุณยายยังหันหน้าสู้กล้องเลย
ครับ ครับแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
สิบยูโร
อันนี้คือสิบยูโรนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าเมือง <coughs> ไปหาเดินเล่นในเมืองกันหน่อยนะครับ ติดไฟแดงครับผม โอ้นี่นะครับเรามาเจอร้านอาหารไทยในfinland นะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปทักทายหน่อยเนาะ นี่นะครับนี่ครับร้านอาหารไทยอ๋อ นี่ครับร้านอาหารไทยเห็นธงไทยด้วยโอ้ยภูมิใจครับมีธงชาติไทยอยู่ที่finland เอาสวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
ป้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อลินดาค่ะ
อ๋อป้าลินดาเนาะป้าลินดาขายอาหารอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะขายอาหารอยู่ที่นี่
มีขายอะไรบ้างเนี่ยครับ
มีแกงไก่มีแกงหมูมีผัดไทยมีทุกอย่างอาหารตามสั่ง
โอ้อาหารไทยเราทุกอย่างเนาะ
จ้า
ครับผมตามเมนูนี้เลยเห็นไหม นี่นะครับก็จะมีกาแฟ ทุกอย่างเลยขายด้วย ขนมปัง มีขนมปังด้วยนะครับที่ร้านป้าลินดาโอ้ขนมปังก็มี
อันนี้ผัดไทยนะคะ
ผัดไทยครับผัดไทยมีเมนูผัดไทย
ผัดไทยไก่ค่ะ
ดูว่าผัดไทยที่finland จะต่างกับบ้านเรายังไงนะครับดูส่วนผสมเครื่องปรุง
อืม
เส้นผัดไทย
ใช่ค่ะ
โอ้ยเส้นมันทำไมเป็นอย่างนี้นะครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะเส้นแห้ง
ของ finland โอ้เส้น
เส้นแห้งแล้วก็มาแช่น้ำเส้นข้าวบ้านเรา
เส้นแห้ง มันมันนุ่มมันนุ่มกว่าโน่นไหม
มันนุ่มค่ะนุ่มเดี๋ยวก็นุ่ม
กว่าบ้าน เหรอ อ๋อ นี่ผัดไทยผัดไทย
ผัดไทยไก่
ผัดไทยไก่
เพราะว่าที่นี่ต้อง
ครับ
ทำทุกอย่างต้องมีใส่ไก่ใส่หมู
เออ
ใส่ผงนัวนิดนึง
ผงนัวผงนัวก็ผงชูรสบ้านเรานี่แหละ
ใส่ไม่เยอะหรอกค่ะอืม
ครับผม เอ๊ะป้าไข่ที่นี่มันทำไมเป็นสีขาว
ไข่ที่นี่จะเป็นสีขาวหมดเลยค่ะ
ครับมันเป็นพันธุ์ไก่ใช่ไหมครับ มันถึงออกไปเป็นนี้
ใช่มันเป็นที่พันไก่แล้วเปลือกจะบางมาก
เปลือกบาง
ใช่
เออครับ
เปลือกบางมาก
นี่นะครับไข่ไก่ไข่ไก่ แต่มันจะมีสีขาวจะต่างกับบ้านเรานะครับคือไข่ไก่บ้านเราไข่ไก่ของที่นี่นะครับ
ผักก็ใส่ตามประเทศที่มีก็คือกะหล่ำกับแครอท
กะหล่ำกับแครอท
ไม่มีถั่วงอกเหมือนบ้านเรานะคะ
อ๋อไม่มีถั่วงอกนะครับก็ต้องปรับสูตรนิดนึง่
ใช
เกลือนิดนึงเกลือเกลือ
เกลือนิดนึงเพราะว่าที่นี่ไม่กินน้ำปลาค่ะ
ครับอ๋อที่นี่เขาไม่กินน้ำปลา
ไม่กินค่ะ
อ๋อ
น้ำปลามีไว้บริการเฉพาะคนไทย
คนไทยเหรอ ที่นี่คือเขาใช้เกลือเป็นหลัก
ใช่
อ๋อ
อาหารจะทำออกไม่รสจัดจ้ะ
ครับ
แต่พี่ก็ติดนะกลิ่นเกลือ
ติดเกลือ
กินน้ำปลามันมีกลิ่นบางครั้งก็มันมีกลิ่น
อ่าครับ นี่นะครับ
ไม่แกงไก่
แกงไก่หืมหอมเลย แล้วก็แกงเขียวหวาน ปอเปี๊ยะทอด ข้าวสวยบ้านเราครับข้าวสวย
แล้วค่ะ
โอ้ ผัดไวมากครับแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
สิบยูโร
อันนี้คือสิบยูโรนะครับ ครับผม
ไวเพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้ว
ครับผม
ผัดแต่เส้นเฉยๆ
วัตถุดิบอย่างดีครับ โรยกระเทียมเจียวนิดนึง
แล้วก็ถั่วลิสง
ใส่ถั่วลิสงด้วย
ถั่วลิสงคั่วเองตำเอง
อ๋อ อย่างเม็ดมะม่วงหิมพานต์เอาไว้ใส่อะไรนะครับ
อันนี้สำหรับอาหารเมนูพิเศษ
ไก่
เหรอ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
อ๋อ
ราดอันนี้ไหม
โอ้มีไก่ผัดพริกมะม่วงด้วย
จ้ะ ใส่เปี๊ยะด้วยนะ
ราดซอสด้วย นี่ใบกะเพราใช่ไหมครับ
ใบกะเพราของที่นี่แหละค่ะ
ของที่นี่อ๋อใบกะเพรารสชาติกลิ่นมันมี หอมหอมเนาะหอมเหมือนเม็ดแมงลัก
มันจะเหมือนใบโหระพาน่ะ
ครับ อันนี้ของคนไหนสั่งนะครับ
ร้านทำผมค่ะ
อ๋อร้านทำผมเออเดี๋ยวผมขอเดินตามไปส่งเขาหน่อยนะ อยากเอาพี่ต้อยเอาอาหารไปส่ง ลูกค้านะครับดูดูอ๋อนี่ไงร้านทำผม ไปแล้วไปแล้ว เป็นลูกค้าประจำใช่ไหมพี่ นี่ครับ นี่ไงส่ง ถ่ายแต่ข้างนอกนี่พอแล้วพี่
ไม่ลวกกันตู้แหละ ไม่ ลวกกันตู้ Kiitos.
เจอ นะครับตอนนี้ป้าลินดากำลังจะทำขนมแพนเค้ก เออนี่เลยผมผมผมดูเขาทำมันง่ายแต่มันไม่เคยทำไงเดี๋ยวลองดูก่อน
อืม เราก็ตีดู
ตอนแรกเราต้องใส่เนยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ต้องเอาเนยทอดจ้ะ
เนยทอดก่อนเนาะ
ก็ตีแป้งให้มัน
เดี๋ยวผมขอเข้า ปุ๊บมา
อันนี้ ใส่ทุกอย่างเลย
น้ำตาล
จ้ะโรยน้ำตาลนิดนึง
อ่า แล้วก็ราดแยมนั่นราดอะไรนะครับ
ใช่ แยมจ้ะ
แยมอันนี้คือราสเบอร์รี่
อันนี้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
ก็
สวยงามเลย อ่า
แผ่นละสามยูโร
อุ้ยกระทะเนาะ
กาแฟด้วย
อืมครับ อร่อยอร่อย
โอเคไม่น่าจะเสร็จ
Joo.
โอ้ผมครับ
ชิมชิม
นี่ ครับครับ นี่นะครับป้าลินดาทำขนมเลี้ยงเราด้วยนี่นะครับป้าใจดีมาก นี่ครับขนมแพนเค้ก <laughs> นี่ครับป้าลินดาอ่าเราจะคุยกับป้าลินดาด้วย
ป้าก็หกสิบสอง
ครับ หกสิบสอง
ป้ามา จ้ะป้ามาอายุ
ถึงแล้วครับ
สามสิบ
ล่ะ นี่ครับป้าลินดากับพี่ต้อยวันนี้
อืม
มาแวะเยี่ยมร้านแล้วก็พี่ต้อยกับป้าลินดาทำขนมให้ด้วย
มา กินขนมแพนเค้กกัน
ขนมแพนเค้กครับขนมแพนเค้ก
อืม
นี่
จะดีกว่าอยู่บ้านเราจ้า
อร่อยมากเลยครับ นี่ครับแพนเค้ก อย่าลืมนะครับมาfinland เมืองซอตกโมแวะมาเยี่ยมป้าลินดามีอาหารไทยเยอะแยะขนมหวานด้วย
ขนมหวานกาแฟมาเลย
ครับ อัธยาศัยดีครับ
ส้มตำ
ส้มตำก็มีด้วย
เวลามี
ครับ
มะละกอก็ตำมะละกอเวลาไม่มีก็ตำแตง
ตำแตง
จ้ะมียำมีอะไร
อืมครับ อืม อร่อย
ถ้าคนไหนมาแถวๆนี้หลายๆปีรู้จักป้าหมดอ่ะ
ครับ
อืม
ก็ผมก็รู้จักไงผมถึงแวะมา
อืมเห็นหน้า
ครับผม
หันหน้าใส่กล้องสิคะสาว
ไม่ต้องอายครับ
คุณยายยังหันหน้าสู้กล้องเลยไม่ต้องอายเกิดมาสวยสักอย่าง
วันนี้มาเจอพี่ๆที่อยู่ที่ finland นะครับทำงานอยู่ที่นี่นะครับผม
ซัดกระหมอค่ะ ค่ะ
พี่อะไรนะครับ
นัน
พี่นันพี่นันทำงานอยู่ที่นี่อยู่กี่ปีแล้วพี่
หกปีค่ะ
หกปีแล้วพูด finland ได้แล้วดิ
โอ้เก่งมาก
อ่า
ยังไม่
ยัง
วงเล็บเลย
เท่าไหร่
พี่มีแฟน finland ยัง
ค่ะ
มีละอ่า
มีครอบครัว
จ้ะ มีแค่กิ๊ก
มีแค่กิ๊ก
กำลังจะหาอยู่
<laughs> แล้วแล้วพี่คนพี่อะไรนะครับ
พี่นิด
พี่นิด
ชื่อชื่อนิดค่ะ
พี่นิดโอเควันนี้เจอกันนะครับคนไทยอยู่ด้วยกันเราดีใจ
นิดจะมีครอบครัว สองคนนี้มีลูกเป็นหมา
ฮะ
โอ้ยตายแล้วหนูมีคนด้วยนะนะหนูมีลูกเป็นคนด้วยมีเป็นลูกเป็นหมาด้วย
อ๋อมีเป็นคนด้วยเป็น ชอบเลี้ยงหมาเขามีหมาน่ารักมาก
นี่ครับ คนไทยอยู่ต่างแดนก็บางทีก็ได้มาอยู่ด้วยกันก็มีความสุขดี
อันนี้เป็นหมีอ่ะ
อันนี้มรดก
อันนี้เป็นหมี
มีหมีทำงานตรงนี้เหรอในห้างเหรอครับ
ออฟฟิศออฟฟิศเขา
อันนี้ออฟฟิศ
ออฟฟิศอ๋อ
ต้องขับรถมาที่ออฟฟิศ
ทำเกี่ยวกับความทำความสะอาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่อ๋อที่
จ้า
ทำลง
นี่ถ้าทำความสะอาดมันอยู่ดีๆมาทำไม่ได้เนาะต้องแบบ
ได้ต้องเรียนค่ะ
มีเรียนต้อง
ต้องเรียนสามปี
work permit อะไรด้านนี้โดยตรงเนาะ
ต้องเรียนสามปีถึงได้ใบนี้
เรียนสามปี
หน้าเราก็ไม่เจอกัน
ต้องเรียนสายอาชีพจ้ะ
เหรอ อ๋อ
เนื้อสัตว์
พี่อะไรนะบอกพี่นัน
พี่นันพี่นัน
นั่น
พี่นันทำงาน ทำความสะอาดอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ว่าทำง่ายๆจะได้ทำเลยต้อง
ที่แปด เรียนจบสายอาชีพค่ะ
เรียนจบสายอาชีพ
เรียนสามปีจบสายอาชีพถึงจะทำ
สามปีต้องมาเรียนที่ finland นี่
ค่ะถึงจะทำงานได้
ภาษาต้องได้ด้วย
ภาษาต้องได้ต้องอ่านออกนายส่ง
ครั้ง
message มาว่าวันนี้เธอต้องไปไหนต้องอ่านออกต้องรู้ต้องขับรถได้ด้วย
อืม เหรอ
ต้องมีใบขับขี่ทุกอย่าง
โอ้
อืมบริษัทของเขามั่นคงมาก
พี่ต้องขับรถได้ด้วย
ค่ะ
ก็ขับรถบริษัท
โอ้
เพราะเขาแจก
ต้องขับรถต้องมีใบอนามัย
เพราะเขาแจกงานนี้ก็คือต้องไป
ต้องมี
ครับ
เอง
มีใบเกี่ยวกับ
ใบอนามัยอ่ะ
ใบอนามัยแล้วก็ใบใบเกี่ยว
ใบ ใบอะไร
อ๋อ
กับงานก่อสร้าง
บ้านเราเรียกอะไร
ใบอนามัยก็
ทุกอย่าง
ระหว่าง
คืออนามัยชีวะอะไรเงี้ยเนาะใบแบบ
แล้วก็ต้องมีใบบ้าด้วย ใบปลอดภัย
ผ่านทำความสะอาดอะไรเงี้ยนะ
ใช่
ต้องมีใบบ้าด้วย
ใบใบผ่านความปลอดภัย
ถ้าไม่มีใบพวกนี้ค่ะคือ
อ่า
ต้องมีใบปฐมพยาบาลด้วย
ไม่สายไม่ใช่
โอ้นี่มันครอบคลุมหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ต้องต้องรู้ทุกอย่าง
ต้องมีใบบ้าด้วยถึงจะทำงานได้
ครับ
มีมีอย่างเดียวที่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 เอามาไม่ได้คือพวกไอ
<laughs>
ยาฝั่งนู้นที่เอามามาควบคุมพวกเราไม่ได้
ป้ามาขายอาหารป้าก็ยังต้องมีใบอนามัย
เออ
เขาทำงานเขาก็ต้องมีเพราะว่าเขาต้องรู้
ครับ เขาก็มีสาธารณสุขอะไรเข้ามาตรวจอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่เขาจะต้องรู้ว่าน้ำยาน้ำยานี้
ครับ
ไปทำความสะอาดได้
ใช้ตรงไหนบ้าง
สำหรับคนป่วยหรือว่าห้องน้ำหรือใช้กับเด็กอะไรพวก
แต่ละ
โอ้
นี้ต้องรู้เรื่องหมด
ที่
ไม่เหมือนบ้านเราเนอะบ้านเราดิ
เพราะว่าโรงพยาบาลนี้มันจะมีแบบเด็ก
ใช้หมดเลยบ้านเรา
เออครับ
ทำ บางทีไปทำสถานที่เลี้ยงเด็กอ่อนแล้วต้องรู้ต้องต้องรู้หมด
อ่ะอ่ะครับ
น้ำยาแรงไม่ได้ไอ้
อ๋อ ครับ
อืม
ตรงทำความสะอาดพวกคนแก่อยู่
พื้นด้วยเกี่ยวกับพื้นด้วยถ้าพื้น
ครับ
ใช่ต้องรู้หมด
ถ้า พื้นบางอันใช้น้ำยาไม่เหมือนกัน
อืม
พื้นที่นี่มันมีอยู่สามสิบหกพื้น คุณต้องรู้ว่าน้ำยาใช้น้ำยาอะไร
ต้องแยกแยะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่อันนี้คือเขาจบสายอาชีพเลย
โอ้อันนี้คือ มาเรียนเสร็จต้องสอบเลยกว่าจะผ่าน
ต้องสอบต้องสอบถึงจะได้
สอบ
ผมเชื่อว่าไม่ใช่ครั้งเดียวผ่านเนอะต้องหลายๆรอบบ้างมั้ง
ครั้งเดียวผ่าน
พี่ครั้งเดียว
เขาเก่งขับรถเขาก็ครั้งเดียว
แน่นอน เลย เลย
อืม
อืม
เพราะว่าเขากลัว
เออ
เขาเลยต้องผ่านถ้าไม่ผ่านต้องไปเสียเงินอีก
ใช่ไม่ต้องเสียเงินหลายรอบ
โอ้สอบทุกครั้งต้องเสียตังค์ทุกครั้ง
ใช่ถ้าไม่ผ่าน
ครั้งละแปดสิบห้ายูโร
ครั้งละแปดสิบห้ายูโร
ถ้าไม่ผ่านเขาไม่ได้ทำงานร้านอาหารเราอยู่กับร้านอาหารมายี่สิบ
ลูกค้าพี่อยู่นี่
ครับ
กว่าปีเราจะต้องมี
ก็เลยทำความ
ครับ
ประสบการณ์
สะอาด
กาสีเถื่อ
ทุกวันนี้เขาต้องมาตรวจ
ครับ
นี่
เสีย
เขามาตรวจแต่ป้าต้องเสียตังค์นะ
ครับไหนครับ
เมื่อนี่ได้มาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมันคล้ายๆแบบใบออยเนาะพูดถึงใช่ไหม
ใช่ ร้อยหกสิบกิโลนะคะใบเนี้ย
อันนี้นะ
เห็นไหมเมื่อวันที่สิบสามเดือนแปดได้ยิ้มหมดเลยก็คือผ่านดีมาก
โอ้ครับ ผ่านหมด ครับนี่แหละครับเหมือนใบออยบ้านเราต้องมีใบตัวนี้นะครับถึงจะสามารถเปิดร้านอาหารหรือว่า
อืม
ขายของได้
ป้าไปประกอบสายอาชีพได้หมดเพราะว่าป้าเป็นอ่าอ่าเป็นกุ๊กสายอาชีพแล้วทีนี้
ต้องไปสอบ อ่าครับ
ร้านอาหารมันผ่านแล้วทีนี้แม้กระทั่งขายอยู่ข้างถนนก็ต้องมีพวกนี้เขาต้องมีเขามาตรวจ
ต้องมี จะอยู่ดีๆขายแบบบ้านเราอย่างเดียวไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
เอาละครับวันนี้นะครับเราก็ขอขอบคุณป้าลินดามากนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณป้าลินดามากนะครับครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยังไงถ้าได้แวะมาที่finland แล้วมาเมืองซากโมนะครับก็แวะมาเยี่ยมเยียนป้าลินดานะครับผม
มาเลยมาเลย มาเลยใครหิวข้าวมาได้เลย
มาได้เลยครับป้าใจดีมากอัธยาศัยดีมากครับผม ขอบคุณพี่ต้อยด้วยนะครับ พี่ต้อยเนี่ย
ค่ะสวัสดี
พี่ต้อยคนสวย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ